กราบเรียนท่านคณะกรรมการและคณะครูทุกท่าน
กับผมเด็กชายธนกรขันแก้วครับ
กับผมเด็กชายธนวัฒน์สายตาครับ
กับผมเด็กชายปัญญา นนทเทพครับ
กับผมเด็กชายบุญทัพพีครับ
และกับผมเด็กชายกิตตาอักษรครับ
วันนี้พวก
เรามาจากกลุ่ม
เด็กชายผู้สร้างสรรค์ความดี พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง แต่งกายดีศรีบูรพา
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนวัฒน์สายตาครับ
กับผมเด็กชายบุญทัพพีครับ วันนี้พวกเรามาจากกลุ่ม
เด็กชายผู้สร้างสรรค์ความดีครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
แต่งกายดีศรีบูรพาครับ เนื่องจากโรงเรียนบ้านบูรพามีการกำหนดให้นักเรียนแต่งกายมา 5 วันคือ 1. วันจันทร์แต่งกายชุดนักเรียน
2. วันอังคารแต่งกายชุดพื้นเมือง
3. วันพุธแต่งกายชุดลูกเสือ
4. วันพฤหัสแต่งกายชุดกีฬาสีส้ม
5. วันศุกร์แต่งกายชุดคุณธรรมสีขาว
1. ปัญหาคือนักเรียนแต่งกายผิดระเบียบตามวันที่กำหนด 2. สาเหตุมีค่านิยมการแต่งกายคือใส่ชุดไม่เหมือนคนอื่นแล้วรู้สึกเท่มีคนมองเป็นจุดสนใจของคนอื่น 3. วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนแต่งกายเป็นระเบียบตามวันที่กำหนด 2. เพื่อสร้างค่านิยมในการแต่งกายที่ถูกต้อง
4. เป้าหมาย 1. เป้าหมายเชิงปริมาณ คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านบูรพาจำนวน 134 คน 2. เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือนักเรียนโรงเรียนบ้านบูรพาแต่งกายเป็นระเบียบตามวันที่กำหนด เป้าหมายระยะสั้นหรือ 6 เดือน นักเรียนโรงเรียนบ้านบูรพา 100% แต่งกายเป็นระเบียบตามวันที่กำหนด เป้าหมายระยะยาวหรือ 12 เดือน คือนักเรียนโรงเรียนบ้านบูรพา 100% แต่งกายเป็นระเบียบตามวันที่กำหนด
วิธีการแก้ปัญหา 1. แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการแต่งกาย 2. ออกแบบจัดทำสมุดตรวจบันทึก การแต่งกาย 3. คณะกรรมการตรวจสอบการแต่งกายและบันทึกในแบบสำรวจแต่งกาย 4. สรุปผลแต่งกายนักเรียนและแต่ละวัน 5. เชิญชวนให้นักเรียนแต่งกายถูกระเบียบตามวันที่กำหนด 6. สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนทุกคน 6. หลักธรรม หลักธรรมที่เรานำมาใช้คือมงคลชีวิต 38 ประการ ข้อที่ 9 คือ การมีวินัยที่ดี
7. คุณธรรมเป้าหมาย มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก นักเรียนโรงเรียนบ้านบูรพาทุกคน แต่งกายถูกต้องตามวันที่โรงเรียนกำหนด
8. ตัวชี้วัด นักเรียนโรงเรียนบ้านบูรพา 100% แต่งกายเป็นระเบียบตามวันที่กำหนด วิธีการประเมิน การสังเกต เครื่องมือที่ใช้การประเมิน แบบบันทึก การสังเกตการแต่งกายประจำวัน ช่วงเวลาในการประเมิน ช่วงเช้า ขณะที่ทำกิจกรรมหน้าเสาธง
พวกเรากลุ่ม เด็กชาย
ผู้สร้างสรรค์ความดี ขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง แต่งกายดีศรีบูรพา เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ